Everybeam Channel
With friends ต่างหาก
หนึ่งสองสาม
เอาภาษาอะไร เอาภาษาอะไร
อาริกาโต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Everybeam Channel
Everybeam Channel รวมกันสักทีเนาะจริงๆ
คิดถึงกันไหมทุกคน
เอ อ
ไม่ได้รวมกันมากี่เดือนแล้วอะ
สามเดือนสี่เดือนแล้วปะ
ใช่
ตั้งแต่แบบยุคสุโขทัย
นานไป
อายุเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
นั่นมันก็หลายหลายร้อยปีมาแล้วนะคุณ
อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่บีม
อ้าว
เห็นเราใส่ชุดแบบนี้ เราใส่ชุดช็อปกันมีชุดนักศึกษา เออคิดว่าเราทำคอนเทนต์อะไรกันล่ะวันนี้
ชุดนอนหรือเปล่าคะเอา
ชุดว่ายน้ำ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์แนะนำน้องๆเนาะแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่อยากรู้ว่า เอ๊ะวิศวะลาดกระบังเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไงเขาแบบมีชุดอะไรบ้างเออว่าแต่มันมีชุดอะไรบ้างนะ
ชุดนักศึกษา
กับ
ชอบ
กับ
ชอบ
ชุดนอน
ชอบชอบชอบ
โอ้ไม่หลายหลายตัวมากเลยนะแต่ชอบ
หลายชุดหลายชุดหลายชุด
เราจะรวบรวมทั้งช็อปชุดนักศึกษาชุดพิธีการทุกชุด รวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวรับรอง ดูคลิปนี้เนี่ย ปีน้องปีหนึ่งไม่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
หาหาหาข้อมูลผู้ชายเพิ่มหน่อย
อ๋อเออ
เอ้ย
หมายถึงชุดผู้ชาย
ถามพี่ได้ถามพี่ได้
เออในคลิปนี้เราก็จะพูดแนวโน้มไปเชิงผู้หญิงเนาะ
เน้นผู้หญิงส่วนใหญ่
เออเน้นเน้นผู้หญิงเน้นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ เออ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมเลย
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้คือวันหยุดเหรอ
ตุ๊กตาค่ะ
หวนค่ะ
อ่ะ เห็นเราสองคนใส่
ชุดนักศึกษา
ชุดนักศึกษามาแบบนี้แล้วก็ต้องมาพูดถึงเรื่อง
ชุดนักเรียน
เอ๊ะ เสื้อช็อป
มันคือวัน
ก็ต้องเป็นเชื่อนักศึกษาสิคะเชื่อ เชื่อนักศึกษา
ชุดนักศึกษาเนี่ยมันจะมี
ไม่รู้แต่มีอะมี
เราจะแบ่งกันออกเป็นกี่ part วันเนี้ยที่เราจะพูดถึงอะ
คือมันเป็นวันใหม่เหรอ เก่าเลย
ชุดนักศึกษาตอนนี้เราจะมีแบบแบ่งออกเป็นสาม
อ่าวัน
วันนี้คือวันเรา
part ไหม
อืม
มี part อะไรบ้าง
ไปอะ
part อะไรบ้างต่อ
อืม เอาสิ
แต่อิงอิงกูไม่อยู่นี่
เชิญเย่ part แรกก็คือเป็นวิธีการเนาะ
part ที่สอง
พรุ่งนี้เราเรียนตอน
part ที่สองก็คืออยู่ในระเบียบ
อ่า part ที่สาม
แล้วก็ปลดระเบียบแล้ว
ทำไปแล้วสองรอบ
อ่
อืม
ก็ทำไปแล้วนี่
า ใน part ของพิธีการมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเล่าให้ฟังสิ
อ่า ชุดพิธีการ ชุดพิธีการเนี่ยก็จะใส่เป็นเสื้อ
เสื้อจะต้องแบบไม่ตีเกต
อืม เสื้อทรงปกติเลย ไม่ตีเกตจะต้องติดกระดุมบน
บนสุดเลย
ส่วนกระโปรงเนี่ยก็จะเป็นกระโปรงพิธีการเสื้อสีกลมแล้วก็ผ่าหลัง
อืม
ยาวก็คลุมเข่า เป็นแบบเรียบร้อย แล้วก็จะอยู่ในช่วงที่เรียบร้อยที่สุดในชีวิตเลยนะคะ ถ้าเราใส่ชุดพิธีการเนี่ย
แล้วรองเท้าเป็นยังไง
รองเท้าจะเป็นรองเท้าคัชชูนะคะ ก็แดงเลยไหมคะพี่หวน
เอ้ยดำก็พอแล้วต้องแบบว่า
เอ้ย
เอ้ย
แบบ
รองเท้านี่สูงประมาณกี่นิ้ว
สองนิ้ว
หัวตัดด้วยไหม
หัวตัด
หัวตัด
อ๋อทรงผมใน part พิธีการเป็นยังไงอะ
เราก็จะต้องรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ ห้ามมีไรผม แล้วก็
แล้วก็ห้ามย้อมสีผม
ใช่ผมดำ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าเรายอมไปแล้วอะทำไง
ก็ต้องทำให้เป็นสีดำอ่ะต้อง
มีใช่ก็อาจจะเป็นการฉีดสเปรย์หรือว่าใช้ทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมให้เป็นสีดำก่อน
อืม
อืม
แล้วก็ห้ามใส่เครื่องประดับนาฬิกาแหวนกำไลอะไรอย่างนี้ห้ามใส่เลยค่ะ
ใช่ part ที่สองนี่จะเป็น part อยู่ในกฎระเบียบใช่ไหม
ใช
อยู่ในกฎระเบียบนี่นานไหมอะ
่
ก็จะเป็นช่วงแรกของการเปิดเทอมในปีหนึ่ง เสื้อเนี่ยฟรีสไตล์เลยไหมพี่เหวิน
ก็คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะใส่แบบไหนแต่ว่าจะเน้นที่กระโปรงมากกว่า
อืมใช่ กระโปรงเนี่ยก็จะเป็นทรงสอบสีดำ
อืม
ไม่ผ่าหลังเนาะ
ผ่าไหม
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
อืม
แล้วก็รองเท้าเป็นผ้าใบสีขาว
แล้ว
ล้วนไหมขาวล้วน
ขาวล้วน
ขาวล้วนเลยนะ
แล้วก็ต้องเป็นถุงเท้าที่คุ้มข้อ
ข้อไหนข้อมือ
ข้อข้อ
ข้อศอกข้อศอก อ่ะ
ข้อให้ความรัก
อยู่ในระเบียบนี้ปล่อยผมได้ไหมพี่เหวิน
ปล่อยได้
ทำสีผมได้ยัง
ทำสีได้ไหม
น่าจะเอ้ยทำสีไม่ได้
อืมก็ต้องเป็นผมดำไปก่อนนะคะในช่วงแรกๆเนาะ
ใช่ เราต้องแบบว่าเอออยู่ถูกระเบียบแบบเรียบร้อยหน่อย
เราจะปลดระเบียบหลังจากเข้าเชียร์ใช่ไหมพี่เหวินอืม
อืมใช่
อืม
ก็คือถ้าสมมติหลังเข้าเชียร์ปุ๊บเราก็แบบฟรีสไตล์แล้ว
พอ ใช่เข้าเชียร์รับเกียร์ฟรีสไตล์เลย
อ่ะ มาถึง part ของการฟรีสไตล์ก็คือ part ของการปลดระเบียบแล้วเป็นไงไหนเล่าให้ฟังสิ
อืมจัดเต็มอยู่นะ
ก็ ก็ชุดนักศึกษาหลังจากปลดระเบียบแล้วเนี่ยเสื้อเนี่ยฟรีสไตล์เลยไหมพี่เหวินเหมือนเดิมเนาะ
ก็คือแล้วแต่เราเลยจะใส่อะไรก็ได้
ใช่ไหม เสื้อเนี่ยเราทรงเดิมมาตั้งแต่พิธีการแล้ว
อืม
ใช่เสื้อก็คือทรงเดิมตัวเดิมไม่ซักไม่
คือใส่กี่วันอะไม่ซักเนี่ยเหลืองหมดแล้วนะข้างหลังอะ
อ่าอ่า
โปรงล่ะ
กระโปรงเนี่ยก็แล้วแต่ใจเราอยากใส่อะไรใส่เลย
อืมทรง
ไม่ใส่ก็ได้
ยังไงยังไง
ก็แล้วแต่คนถ้าต่อต่อไหวก็โอเค
อ่ากระโปรงจะมีกี่แบบคะพี่เหวิน
ก็แบบมีพีทมีทรงเอแล้วก็ทรงสอบ
อืม
แต่อย่างอย่างทรงเอเนี่ยปกติเขาจะไม่ให้ใส่ผาใช่ไหม
ทรงเอเนี่ยเขาบอกว่าไม่ผ่าหลังนะแต่ว่าผ่าข้างได้
แล้วรองเท้าล่ะรองเท้ากับถุงเท้า
รองเท้าผ้าใบเหมือนเดิมสีขาวได้จะดีมากนะคะ
อืม แต่ถ้าเป็นสีอื่นแบบแบบปะปนอะไรเงี้ยก็ยังโอเคก็ถุงเท้าเนี่ยก็คือจะใส่แบบยังไงก็ได้แบบว่าปกก่อนหน้านี้มันจะต้องเป็นสีขาวหุ้มข้อถูกไหม
อืม
ตอนนี้ก็แบบว่าเออสีอะไรก็ได้ใช่ไหมตอนต่อ
สีเรืองแสงนี่พี่เหวินเคยใส่ยัง
เคยแล้วเราใส่กันทั้งกลุ่มไง
โอ้
insert ภาพ
เรามาพูดถึงเครื่องโลหะกันดีกว่า เครื่องโลหะมีอะไรบ้าง
เครื่องโลหะเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนาะพูดถึงผู้หญิงก่อนเนาะ
อ่า อืม
ก็จะมีตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยจะเป็นเอ่อรูปเกียร์ของวิศวะก็คือตุ้งติ้งของแต่ละคณะเนี่ยจะเป็นรูปไม่เหมือนกันของวิศวะก็จะเป็นเกียร์ต่อไปก็จะเป็นเข็มซึ่งเข็มเนี่ยเราจะได้รับในวันรับเข็ม ก็คือวันรับเข็มเนี่ยเราได้ใส่ชุดพิธีการ อืม
เต็มยศเลยแบบ
ใช่ปะ
เรียบร้อยที่สุด
เออใช่วันนั้นก็คือรู้สึกเรียบร้อยที่สุด
อืม
แล้วก็กระดุมกระดุมหนึ่งชุดจะมีห้าเม็ดใส่ยากมากจริง
ใช่มันต้องแบบใช้นิ้วแงะอะ
ๆ เออใช่ปะถ้ามีเล็บก็คือเล็บหักนะ
เออ
อ้อ
เข็มขัด
เข็มขัด
ต้องเป็นตาสถาบัน
เข็มขัดแล้วก็หัวเข็มขัด
อืม
ใช่
แยกกันนะต้องซื้อแยกใช่ไหม
ใช่ต้องซื้อแยก
ใช่ อย่างเขาก็จะมีขายที่สโมสรแหละ
ใช่
อืม
ส่วนของผู้ชายก็จะมีแค่เข็มขัด หัวเข็มขัด แล้วก็หูเข็มขัดก็จะมีเนคไทเนคไทก็จะได้ในวันรับไทรับไทรับเข็ม
ใช่
ผู้หญิงรับเข็มผู้ชายรับไทอืม
อืม
แนะไหนลองแนะนำน้องสิว่าควรมีเสื้อกี่ตัวควรมีกระโปรงอย่างน้อยกี่ตัว
พี่เหวินมีเสื้อชุดมีเสื้อนักศึกษากี่ตัวคะ
เออของอย่างพี่นี่คือตอนนั้นซื้อมาสามชุดแต่รู้สึกว่าอาจจะเยอะไปเพราะว่าเราใส่แค่ปีหนึ่ง
อืม
ก็จริงๆคิดว่าสองชุดก็พอแล้ว
ของตอนตอนเนี่ยก็จะมีชุดนักศึกษาสองชุดเหมือนกัน ก็จะมีเสื้อสองตัวเป็นเสื้อปกติแบบนี้กับเสื้อทรงบอย แล้วก็กระโปรงก็จะมีพลีทกับเอที่จะใส่บ่อยๆ พี่เหวินกระโปรง
ของของหวนจะมีแค่เอ่อกระโปรงพีทแล้วก็ทรงเอแต่ทรงเอนี่คือแบบคุมเข่าเลยตอนนั้นคิดว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบว่าเข่งแน่ๆเลยที่นี่อะไรเงี้ยก็เลยแบบใส่แบบคุมเข่าแบบยาวเฟื้อยเลย
เออคิดเหมือนกันตอนแรกก็คือแบบซื้อมาหลายตัวมาก
แต่พอพอเห็นของตอตอทรงเออื
อืมเขาก็แซ่บอยู่
มก็แซ่บนะ
ก็เรียบร้อยเบาๆอะค่ะ
แล้วปกติเราใส่ส่วนแบบเราใส่ชุดไหนมากกว่ากัน
อ่าชอบสไตล์ไหนมากกว่ากันใช่ปะอย่างพี่เนี่ยจะชอบใส่ทรงเอเพราะว่าทรงเอเนี่ยจะดูแบบว่าเห็นเสื้อทรงองค์เอวมากกว่า
อืม เห็นความแบบ
เออเออ
เอวบางของเรา
เออใช่เห็นความแบบเอวบางร่างน้อยอะไรอย่างนี้อืมแล้วพี่เหวินล่ะ
หน้าหลังกล้องนี่คือเบะปากทุกคนเลย
ของ ของพี่นี่คือจะแบบว่าใส่เป็นทรงพีทมากกว่าเพราะรู้สึกว่าแบบทรงเอมันแบบมันขยับตัวยากอ่ะเออแล้วก็ใส่ทรงพีทเพราะรู้สึกว่าแบบมันพิ้วดี
เออ
พอเรารู้เรื่องชุดนักศึกษาแล้วต่อไปต้องเป็นชุดอะไรพี่ต่อ
ต่อไปก็ต้องเสื้อช็อปแล้วปะ
เอ้ยก็ต้อง
ใช่ไหมก็คือชุดนักศึกษาเราได้ใส่แค่เทอมแรกอะแต่เสื้อช็อปนี้เราใส่แบบจนจบปีสี่ปะ
อืม ใช
อื่มอ่ะเดี๋ยวก็จะให้
เพื่อนๆของเรา
เพื่อนๆของเรานะคะมาแนะนำเสื้อช็อปมอไปเลย
อธิบายให้ฟัง
เย้เย้เย้
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบีมค่ะ
แตงไทยค่ะ
อ่ะช็อปที่เราใช้กันเนี่ยมีกี่แบบ
สองปะใช่ไหม
ใช่ มีสองแบบ ก็คือช็อปมอกับช็อปผ้า
อืม อยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง
ก็คือ ช็อปภาคเนี่ยจะเป็นแบบว่าพวกเราภาคเดียวกันเองเนี่ยจะสั่งตัดกันเองคือจะจ้างเขามาวัดจ้างเขามาตัดเอง
ช็อปภาคเราก็ราคาก็ค่อนข้าง เอาเรื่องประมาณประมาณพันพันเท่าไหร่พันสามป่ะ
สูงกว่าเพราะว่า มันแล้วแต่ผ้า
อ่า
มันจะมีแบบคุณภาพผ้าสองแบบก็คือแบบบางก็จะประมาณหกร้อยแล้วก็แบบหนาก็ประมาณพันสองประมาณเท่าตัวหนึ่งอ่ะ
อืม อืม ไม่บังคับเนาะเราเลือกได้เพื่อนเราบางคนก็สั่งแบบ
ใช่ไม่บังคับ หกร้อยใช่
ใช่คือมัน cutting ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ต่างกันแต่มันจะต่างกันแค่แบบเนื้อผ้าเนาะใช่ช็อปมออะไรเขาไอช็อปภาคเนี่ยเขาก็จะให้อิสระเราในการออกแบบ
เนื้อผ้า
มีหลายที่เลยที่สามารถออกแบบได้ก็จะมีอย่างแรกก็จะมี
ใช่
อันนี้เขาเรียกอะไรโลโก้
โลโก้
โลโก้ของภาคแต่ละภาคก็คือคนในภาคนี่แหละออกแบบเอง
ออกแบบกันเอง
อ่า
แล้วก็มีฝั่งนี้ก็สามารถจริงๆปักอะไรก็ได้
อืม
แล้วแต่เลย แล้วก็มันอยู่ข้างหลังอะ
แล้วก็มีชื่อแล้วก็
เออ มันมันจะเป็นโลโก้
อ่า
ชื่อภาคอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกฟอนต์เลือกสีได้
ใช่
จริงๆเราเลือกได้นะว่าจะปัก จะปักสีอะไร จะปักคำว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย จะปักฟอนต์ไหนด้วย
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญอย่างสุดท้ายเนาะก็คือชื่อช็อปเราต้องมีชื่อเนาะก็คือชื่อ
ใช่จะต้องมีชื่อ
ช็อปมอจะเป็นช็อปที่แบบเป็น pattern เดียวกันอะทั้งทั้งคณะเราใช่จะสั่งตัดกับทางสโมสโมจะเป็นคนจัดการราคาก็จะถูกกว่าประมาณ300กว่าถึง400อ่าแต่ไซส์อะก็จะเป็นไซส์มาตรฐานมันจะแบบไม่พอดีตัวเราไม่ได้วัดตัดอะไรอย่างนี้
อืม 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 เราก็เลือกเป็นไซส์ M S อะไรแบบนี้ใช่
ใช่ใช่
กี่ตัวก็ได้ปะใช่ปะเขาจะมีให้เลือกป่ะว่าแบบเออใครจะเอากี่ตัวแต่ส่วนใหญ่เขาก็เอากันตัวเดียวเนาะไม่ค่อยมีใครเอามากกว่าหนึ่งตัวช็อปมอเราณตอนนี้วันที่ถ่ายคือเรายังไม่ได้นะเนื่องจากสถานการณ์ไม่สามารถเข้าไปเอาที่มอได้อ่า
ใช่ใช่ ใช่
แล้วโอกาสในการใช้ช็อปแต่ละแบบเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
เอาเป็นช็อปมอก่อนช็อปมอเราก็ใส่แบบเป็นรวมทีมเนาะแบบไปฝึกงานข้างนอกที่ไม่ใช่ในมออะไรเงี้ยแบบมันก็จะมีเนาะที่แบบวิศวะไปดูงานข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ต้องใส่ช็อปมอแล้วก็จะต้องติดกระดุมให้เรียบร้อยวันนั้นก็คือแบบต้องเรียบร้อยเลย
หรือว่าทำกิจกรรมของคณะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใส่ใส่ช็อปมอกัน
อืม ใส่เป็นช็อปมอใช่
ช็อปผ้าก็เอาใส่ไปเรียนใส่เข้าช็อปใส่ทำแลบอะไรประมาณนี้ที่สมควร
อืมรู้ เออเป็นสิ่งที่แบบเราควรปฏิบัติ
เหมาะสมในการใส่ช็อปอะไร
ใช่ก็แบบถ้าเราเข้าเป็นในในห้องแลบในห้องปฏิบัติการของเราเลยจริงๆเนี่ย
หรือว่าเข้าช็อป
เออเราจะต้องติดกระดุมตั้งแต่เม็ดแรกถึงเม็ดสุดท้ายเลยนะแล้วก็ผมเนี่ยต้องไงมัด
ต้องรวบผมใช่
เออกระโปรงกระปอยหลุดไม่ได้นะ
แก้เสียงเราด้วยนะ ปอย
เราเรากางเกงอะแต่ง
กางเกงแบบทางที่ดีควรเป็นผ้าเนื้อหนาแบบยีนก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้
อืม ขาดได้ไหมแบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
ลุยๆก็ไม่ควรมันก็ใส่ได้ถ้าแบบเราไปเรียนนะ
เออไปเลคเชอร์ปกติใส่ได้แต่ว่าถ้าคิดว่าเข้าช็อปก็ควรดูดีแบบเรียบร้อยตั้งแต่หัวจรดเท้าเพื่อความปลอดภัยทางนี้ทางนั้น
ใช่ใช่ คือมันควรแบบใช่ความ safety
แล้วก็ที่สำคัญก็คือรองเท้าไหมอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
รองเท้าก็จะต้องเป็นผ้าใบหุ้มหุ้มอะไรหุ้มข้อ
หุ้มส้น
เหุ้มส้นผ้าใบหุ้มส้นเออประมาณนั้นห้ามแตะเด็ดขาดนะอันตรายมาก
ต้น ใช่เพราะว่าก็เกี่ยวกับความปลอดภัยของเราอยู่ดีนั่นแหละ
อืม ใช่
ทุกอย่างก็คือเราต้อง
save ตัวเองอะเนาะ
แต่งตัวเพื่อ save ตัวเองใช่
เออ
ลวก
คิดว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์อะช็อปมีไว้ทำอะไร
ก่อนแบบ
ก็ตรงก็ตรงตัวแบบมันมา
ก็ อืมเอาไว้ใส่ทำ shop เอาไว้ใส่แบบพวกทำอะไรพวกนั้นหนักๆอะที่แบบเข้า shop อะไรที่มันเปื้อนๆหน่อยอะไรที่มันแบบอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันก็มันไม่รู้คิดว่าเสื้อช็อปมันก็หนา มัน save เราได้ดีกว่าพวกชุดนักศึกษา
ก็คือเรื่องความปลอดภัยทั้งนั้นเลย
ใช่แบบ
แล้วก็
ใช่เพราะว่าแบบบางทีเราใส่ชุดนักศึกถ้าสมมติเราไม่มีช็อปใช่ปะเราใส่ชุดนักศึกษาเข้าไปทำแลบอะไรเงี้ยชุดนักศึกษาค่อนข้างบางแล้วก็
แล้วก็สีขาว
ใช่
มันอาจจะเปื้อนง่ายหรือว่าอะไรง่าย
มัน เกิดอุบัติเหตุกับเราได้
ใช่
อืมประมาณนั้นก็คิดว่าช็อปก็สำคัญช็อปช็อปก็คือมาแบบ save เรา
สามารถทำให้เราแบบทำงานได้ทะมัดทะแมงมากขึ้นแบบ ใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผู้หญิงบางทีอะใส่กระโปรงอาจจะไม่ถนัด
แตงไทยซักช็อปบ่อยไหม
อืมคือช่วงช่วงเข้ามออะเราเข้ามอทุกวันไงคือบางทีแล้วแบบเสาร์อาทิตย์มันแล้วช็อปมันเนื้อไอ้ผ้าหนาไงบางทีเราอาจจะแบบยังไงอ่ะผ้ามันแห้งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนานๆสักทีอะไรอย่างงี้
อืม เออ อืม เออ นานๆสักทีนี่นานๆนี่คือวันกี่วัน
ปิดเทอม
อุ้ยแป้งขี้เกลือขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ถ้าช่วงไหนแบบหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยก็ซักได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมแล้วสไตล์แบบสไตล์ส่วนใหญ่เวลาที่เราใส่เสื้อข้างในคลุมกับช็อปเนี่ยเราชอบใส่สไตล์ไหนกันเหมือนกันไหมสองคนเนี้ยคิดว่าต่างหรือว่าเหมือนกันไหม
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เออก็เสื้อยืดปกติอะ
เสื้อยืด
อ่าเอาขิมขิมไม่ได้ใส่ขอบอะปกติ
ไม่มีอะไรเท่าไหร่
เอ้าเมื่อวานเห็นใส่สายเดียว
เซ็ก เซ็กซี่อะนะ
อ่าไหนลองพูดซิว่าสไตล์ของเราใส่ยังไง
หล่อเท่
ก็จะสบายๆเป็นเสื้อยืดปกติไม่ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป
เออ นี่ไงไปจากแขนได้
เอ้ยมีใหญ่กว่านี้
ให้มัน ให้มันแบบธรรมัดทะแมง
ใช่ไม่ได้แบบใหญ่แบบสบายจนแบบเป็น oversize อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รัดตัว
มันก็ค่อนข้างแซ่บอะเนาะ
เราเรียบร้อย
ไม่ถึงห้อยพริกเอาไว้ ห้อยพี่เลีย
คือต้องบอกก่อนว่าที่แบบเออที่แตง
เอ้าก็ต้องบอกก่อนว่าเออที่ลาดกระบังเนี่ยอากาศมันร้อนมากมากจริงๆแล้วมันแบบเหนียวตัวแล้วก็เราอ่ะเป็นคนแบบแพ้เหงื่อ
อืมแดดเนาะ อืม
เออซึ่งถ้าเหงื่อออกเยอะอะมันจะแบบเป็นผดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบใส่เสื้อที่แบบมันบางแล้วก็อาจจะเป็นเสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อขอบที่มันพอดีตัวเพราะว่าถ้ามันเป็นเสื้อยืดที่ผ้าหนาอาจจะทำให้แบบมันร้อนอะมันอึดอัดอะมัน
อืม อืม อืม
ไม่สะดวกใช่แล้วก็ใส่กางเกงยีนด้วยเนาะมันก็จะยิ่งร้อนเข้าไปกันใหญ่ก็เลยเลือกเสื้อที่แบบใส่สบาย
ใช่ก็คือแบบเป็นของของพีมันก็เป็นเป็นแบบว่าสายเดี่ยวบ้างหรือว่าเป็นเสื้อยืดที่พอดีตัวเป็นแบบ อะไรเต็ง
โชว์โชว์โชว์
อ๋อตกใจเออ
ให้เขารู้ว่ามันใส่เสื้อกล้าม
เออ จะเป็นแบบเป็นเสื้อกล้ามใส่
ถ้าวันไหนที่แบบอาจจะเข้าไปหาอาจารย์หรือว่าอะไรที่มันแบบเป็นทางการหน่อยก็จะใส่เสื้อที่แบบปิดหน่อยที่แบบไม่ได้เปิด
อืม
ไม่ได้เปิดขนาดนี้อ่ะ
เลือกเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเราจะแต่งแบบไหน แบบแต่ว่าทางนี้ทางนั้นทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับกาลและเทศะด้วยเนาะถ้าเราไปเจอผู้ใหญ่แล้วเราแบบโหใส่ crop บางมาเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าใช่ แล้วแต่น้องๆเลยน้องๆอยากใส่แบบ อยากใส่แบบไหน create look ออกมาตามสบายแต่หนึ่งก็คือความปลอดภัยสำคัญที่สุดสองก็คือกาละและเทศะเราไปทำอะไรวันนั้นเราไปเลคเชอร์ เราไปพบผู้ใหญ่หรือว่าเราไปเข้าแลบห้องปฏิบัติการ ก็อยากให้น้องๆคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ใช่
ขึ้นอยู่กับอาจารย์ด้วยแหละ ถ้าอาจารย์บางคนเขาฟรีก็โอเค บางคนเขาเคร่งก็ปฏิบัติตามกฎเขาดีกว่า
อืมใช่จบกันไปแล้วนะคะกับการแนะนำทั้งสองชุดใหญ่ๆ ก็คือมีชุด
นักศึกษาแล้วก็ชอบเนาะ
อ่า
คนได้ความรู้กันไหมน้องๆได้ความรู้ไหม
ได้แหละต้องได้
ได้ต้องได้ อะไรก็
ต้อง
บังคับ
ต้องได้
ได้แหละเออมันก็จะเป็นเรื่องของการทำเล็บอ่ะอยากอยากรู้ว่าเราสำหรับน้องปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยเราสามารถทำเล็บได้เมื่อไหร่นี้ดีกว่าสอบถามพี่ๆที่ทำเล็บเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำ
ว่าต้องได้ ก็ทำได้เลยนะเอาจริง
ทำได้
ๆ
อืมทำได้
เลย
ก็คือทำได้เลย
เลยแต่ว่าต้องแบบเออระวังนะเวลาแบบ
เฮ้ยต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้เข้าระเบียบไงเออเรา
อืม
อืม
ก็ทำได้เลย แต่ถ้าน้องเข้าก็อาจจะต้องรอหลังปลดระเบียบอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้เลย
อืม แล้วแล้วพวกเครื่องประดับล่ะ
เครื่องประดับก็ใส่ใส่ได้
อย่างนาฬิกา
ใส่ได
ถ้าไม่ถ้า
ก็ใส่ได
้
ถ้าไม่ได้ทำแลบ
้
สนับแขนสนับขา
ใส่มาทำไม
เอาใส่ได้ไหมถ้าน้องอยากใส่มาเผื่อแบบ
ใส่ได้
เดินไปหกล้ม
safety first เราเข้าใจเราเข้าใจทุกคนแล้ว
อ่าอ่า
ใส่ได้
ใส่เลยสนับหมวกกันน็อก
ใส่หน้ากู
หมวกกันน็อก
พวกแหวนพวกสร้อยต่างหูอะไรเงี้ยเราสามารถใส่ได้ไหม
อ้าวนึกว่าจะพูดว่าใส่ได้
เออใส่ก็
ใส่
เอาใหม่เริ่มใหม่ใหม่
คือใส่
ใส่
ได้
เริ่ม
แล้วแล้วให้ขิมใส่
ได้แล้วไง
ให้ขิมตอบ
อะไรนะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้
เออขิมตอบใส่ได้ไหม
ใส่ได้ใส่ได้ อยากใส่อะไรใส่ได้หมดเลย
อืมแต่ก็ต้องระวังพวก
ใส่หน้าพี่แตงก็ได้ใส่ได้หมดเลย
ใส่ได้แต่พวกบางทีถ้าเราเข้าแลบหรือว่าเข้าช็อปอะไรเงี้ย
เออ
พวกแหวนกำไลสร้อยหรือว่าต่างหูที่มันแบบยาวออกมาเงี้ย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงหรืออาจจะต้องเก็บหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของเรา
อืม จะทุกอย่างอะที่เราบอกมาทางคลิปก็คือแบบทุกอย่างที่มันเป็นกฎขึ้นมาก็คือเพื่อความปลอดภัยของเราใช่เพราะว่าแบบคณะเราค่อนข้างที่จะต้องแบบ
ปลอดภัย
ชอบบ่อย
เออเออ
ลงมือปฏิบัติเยอะ
อืม
ใช่ค่ะอาจารย์หรือว่าแบบทางมหาลัยเขาค่อนข้างเป็นห่วงตรงนี้ก็อยากให้ปฏิบัติตามกฎกันนะคะเออ
หน่อย
แต่แล้วแล้วแต่อาจารย์ด้วยนะ
ก็คือใส่หมวกกันน็อกตลอด
อืมจากบางคนก็ไม่ได้แบบนี้มาก
เพราะว่าเหมือนตอนตอนเรียนกีฬาเนี่ยเขาก็สั่งว่าให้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 ห้ามทำเล็บแล้วก็ห้ามใส่ต่างหูด้วย
เออ
อ๋อเออใช่เรื่องทำเล็บก็
ใช่
อืม
คือมันจะมีบางวิชาเป็นสปอร์ตก็คือกีฬาอย่างเช่น
ใช่
อย่างเช่น
แฮนด์บอล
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 ก็จะทาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ที่เขาห้ามทำเล็บ
ใช่
ส่วนเราแบบ
แล้วก็ต่างหูก็ห้ามใส่
เรียนกอล์ฟชิวๆอยากแต่งอะไรก็แต่งใช่
แต่งตัวสวยๆมาเรียนค่ะ
เออ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดแชร์กด
sub
ยก subscribe เออ
subscribe ตรงนี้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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ก็
แล้วขึ้นยาวอย่างงี้
แล้วก็อย่าลืม
กดกระดิ่งกิ๊ง
แล้วก็มึงจะพูดอะไรไหม กูแล้วก็มาสิบแล้วนะเออ แล้วก็แบบ
แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะ
เออ แล้วก็แบบอย่าลืมติดตามไอจีพวกเราเดี๋ยวเราจะขึ้น ปิ้งนี
ตรง่ไหน
เออ
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
กูก็ไม่มีอ่ะดี
ก็เดี๋ยวขึ้นให้ไงตากล้อง
โอ้ยตากล้อง
director ของเราทำงานหนักมาก
สุดยอด โอเค ก็ฝากคลิปนี้ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้พวกพี่ๆ ทั้งหมดเนี่ยทำคอนเทนต์ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย.